رمضان تجلى وابتسم طوبى للعبد إذا
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. ขอความรักความสุขสันติความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ประสบและโปรดปรานแด่ท่านพี่น้องมุสลิมีนมุสลิมาที่เคารพและรักยิ่งทุกท่าน มวลการสรรเสริญนั้นเป็นเอกสิทธิ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาพบกันอีกครั้งกับห้วงเวลาอันเป็นห้วงเวลาอันจำเริญเป็นช่วงเวลาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบรับดุอาของเราเป็นพิเศษนั่นก็คือช่วงเวลาของเดือนรอมฎอนนั่นเองและพระผู้บานแห่งพวกท่านทั้งหลายได้กล่าวว่าพวกท่านทั้งหลายจงวิงวอนขอดุอาขอพรต่อข้าแล้วข้าหมายถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะทรงตอบรับตามคำขอของพวกท่านทั้งหลาย พูดถึงดุอาที่อัลลอฮฺตะอาลาจะตอบรับนั้นแน่นอนมีหลากหลายนัยยะหลากหลายความหมายหลากหลายคุณลักษณะแน่นอนครับในบางเวลาในบางสถานที่และก็ในบางบุคคลอัลลอฮฺตะอาลาอาจจะตอบรับคำขอของเขาเป็นพิเศษอาจจะมีความลดหลั่นกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมในการที่เรานั้นดำรงเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะสามารถสังเกตสัญญาณหรือสัญลักษณ์หรือคุณสมบัติของดุอาของเราหรือดุอาของใครก็ตามที่จะถูกตอบรับหรือไม่เราสามารถตรวจสอบได้จากตัวเราว่าดุอาของเรานั้นจะถือว่าอยู่ในข่ายของบทดุอาหรือบทวิงวอนที่อัลลอฮฺตะอาลาจะตอบรับหรือไม่ถ้าหากว่าบรรดาท่านพี่น้องมี3ประการดังกล่าวที่ผมกำลังจะเอื้อนเอ่ยนี้อินชาอัลลอฮ์ดุอาของเรานั้นอยู่ในข่ายของดุอาที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงตอบรับสัญลักษณ์แรกหรือเครื่องหมายแรกที่จะแสดงถึงดุอาของเรานั้นจะเป็นดุอาที่อัลลอฮฺตะอาลาตอบรับนั่นก็คือลักษณะของ ผู้ที่ขอดุอานั้นเป็นผู้ที่มีศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะสังเกตได้ว่าเป็นการอ้างอิงไปถึงตัวตนบุคคลที่กำลังวิงวอนขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะห์อาลีอิมรอนว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม อัลลซีนยกูลูนร็อบบะนาอินนะนาอามันนาฟัฆฟิรลานาซุนูบะนาวะกินาอะซาบันนาร ศอดะกัลลอฮุอะซีมมีใจความรู้สึกว่าบรรดาผู้ที่พวกเขานั้นได้กล่าวว่า โอ้พระผู้บานแห่งข้า แท้จริงเหล่าข้าพระองค์นั้นศรัทธามั่นต่อพระองค์ขอพระองค์นั้นได้โปรดอภัยโทษให้แก่เหล่าข้าพระองค์ในบรรดามวลบาปกรรมต่างๆของข้าพระองค์และขอพระองค์ได้โปรดปกปักรักษาพิทักษ์ให้เราข้าพระองค์นั้นรอดพ้นจากบรรดาอาซาบหรือบทลงทัณฑ์ทรมานจากไฟนรก นั่นหมายความว่าผู้ที่ขอนั้นหมั่นทบทวนตัวเองอยู่ตลอดเวลาในการที่ดำรงตนเป็นบ่าวที่ดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะสังเกตนะครับ เมื่อเราทบทวนตัวเองเป็นการยืนยันตัวเองในการที่เรานั้นศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหลังจากนั้นเราขอดุอามันก็จะเป็นรูปแบบที่อัลลอฮฺตะอาลาได้แสดงรูปแบบนี้ไว้ในดำรัสของพระองค์หลากหลายสถานที่หนึ่งในนั้นที่เราคุ้นก็คือในซูเราะห์อัลฟาติฮะห์จะสังเกตได้ว่าในซูเราะห์อัลฟาติฮะห์ในความหมายของมันจะมีนัยยะที่แสดงถึงของการวิงวอนขอดุอาแต่ก่อนที่จะไปการขอดุอานั้นมีการแสดงถึงการสรรเสริญอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและถัดจากนั้นเป็นการยืนยันว่าเรานั้นศรัทธาต่ออัลลอฮ์น้อมศิโรราบต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากับโองการว่าอียากะนะอ์บุดุวะอียากะนัสตะอีน เฉพาะพระองค์เท่านั้นที่เราสักการะและเฉพาะพระองค์เท่านั้นที่เราวิงวอนขอความช่วยเหลือโองการหลังจากอียากะนะอ์บุดุวะอียากะนัสตะอีนเป็นโองการที่บ่งบอกถึงการวิงวอนขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือว่าอะไรครับอิฮดินัสซิรอฏัลมุสตะกีมโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดชี้ทางนำเราทั้งหลายนั้นไปสู่ทางเที่ยงตรงด้วยเถิดเห็นไหมครับนี่คือรูปแบบของการที่เราจะได้มีดุอาที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงตอบรับเนี่ยเราก็จะต้องเริ่มที่ตัวตนของเราหัวใจของเราในการศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคุณลักษณะประการที่สองสัญญาประการที่สองสัญลักษณ์ประการที่สองก็คือสาระหลักของดุอาที่เราวิงวอนขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเน้นย้ำมุ่งเน้นย้ำไปที่การขออภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะว่าศรัทธาชนย่อมรู้ดีว่าการที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงอภัยโทษแน่นอนทุกสิ่งอย่างที่ดีงามก็จะตามมาไม่ว่าจะเป็นความดีงามทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ด้วยเหตุนี้เราจึงถูกเน้นย้ำให้วิงวอนขอต่ออัลลอฮ์ด้วยการให้พระองค์นั้นได้พระราชทานอภัยโทษในมูลบาปกรรมต่างๆของเรา ดังที่คำขอของท่านนบีอาดัมที่ถูกกล่าวไว้ในอัลกุรอานร็อบบะนาซะลัมนาอันฟุสนาวะอิลลัมตัฆฟิรลานาวะตัรฮัมนาลานะกูนันมินัลคอซิรีนมีใจความรู้สึกว่าโอ้พระบิดาแห่งเหล่าข้าพระองค์ เหล่าข้าพระองค์นั้นทุจริตโฉ้ฉนบรรดาตัวตนของตัวเองและถ้าหากว่าพระองค์นั้นไม่ทรงอภัยโทษให้แก่เหล่าข้าพระองค์แน่นอนเหล่าข้าพระองค์ก็จะต้องอยู่ในภาวะของบรรดาผู้ที่มีความขาดทุนก็ยังมีดุอาต้นหนึ่งที่เราคุ้นหูโดยเฉพาะอย่างยิ่งในห้วงของเดือนรอมฎอนเรามักจะอ่านในช่วงของค่ำคืนของเดือนรอมฎอนดังเป็นดุอาที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เคยกล่าวสอนกับพระนางอาอิชะห์ไว้ในครั้งที่พระนางอาอิชะห์ได้ถามท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเกี่ยวกับคืนไลลาตุลกอดรว่าถ้าหากว่าฉันประสบกับคืนไลลาตุลกอดร ดูอาอะไรที่ฉันควรขอนบีจึงแนะนำดูอาต้นนี้ให้กับพระนางอาอิชะห์นั่นก็คือดูอาที่ก็ไม่พ้นจากการที่เราจะวิงวอนขออภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองอัลลอฮุมมะอินนะกะอะฟูนตุฮิบบุลอะฟวะฟะฟุอันนีโอ้อัลลอฮ์แท้จริงพระองค์ทรงเป็นผู้ใจบุญเป็นผู้ทรงที่พร้อมให้อภัยและพระองค์ก็รักในการที่จะให้อภัยขอพระองค์ได้โปรดอภัยโทษให้แก่ข้าพระองค์ด้วยเถิดและลักษณะประการที่สามนั่นก็คือดูอาที่เรามักจะเน้นในช่วงท้ายของดูอาให้เรานั้นรอดพ้นจาก ไฟนรกนั่นเองร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะตะวะกินาอะซาบันนารโอ้อภิบาลแห่งเราข้าพระองค์ได้โปรดนำมาซึ่งความดีงามทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์และขอพระองค์ได้โปรดปกปักรักษาพิทักษ์คุ้มครองตัวตนของเหล่าข้าพระองค์ให้รอดพ้นจากไฟนรกด้วยเถิดนั่นคือ3คุณลักษณะ3สัญลักษณ์ที่พอที่จะทำให้เรามีความอุ่นใจได้ว่าดุอาของเรานั้นอยู่ในข่ายของดุอาที่อัลลอฮฺตะอาลาจะทรงตอบรับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
رمضان تجلى وابتسما طوبى للعبد إذا.